อาจารย์ครับ วันนี้ข้าได้เจอขุนนางคนหนึ่ง เขาช่างแปลกประหลาดยิ่งนัก เขาไม่เพียงแค่วิเคราะห์สูตรเล่นแร่แปรธาตุของข้าได้ในพริบตา แต่ยังพูดถึงสิ่งต่างๆ ที่ข้าไม่เข้าใจเลยสักนิด แม้แต่อีรีนาก็ยังดูชอบเขามากเลย แต่อาจารย์วางใจได้เลย ข้าไม่มีวันโดนขุนนางพวกนั้นหลอกแน่นอน ข้าจะสานต่องานวิจัยของอาจารย์ให้สำเร็จ และล้างแค้นให้อาจารย์จงได้ ข้าจะทำให้พวกขุนนางโลภมากเหล่านั้น ได้ชดใช้กับสิ่งที่พวกมันทำ ลิเซลกุลัส นักเล่นแร่แปรธาตุที่เก่งกาจที่สุดในเมืองไอเซลินเมื่อ สิบห้า ปีก่อน ลิเซลไม่เพียงแต่เป็นอัจฉริยะด้านการเล่นแร่แปรธาตุเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้เปี่ยมไปด้วยอุดมการณ์ นางเชื่อมั่นอย่างแน่วแน่ว่าศาสตร์แห่งการเล่นแร่แปรธาตุมีไว้เพื่อช่วยเหลือผู้คน ไม่ใช่เพื่อรับใช้ชนชั้นสูง ลิเซลรับเลี้ยงอันมันโด เด็กกำพร้าที่ไม่มีใครเหลียวแล นางไม่เพียงแค่เลี้ยงดูจนเขาเติบโตเท่านั้น แต่ยังถ่ายทอดความรู้ด้านการเล่นแร่แปรธาตุให้เขาทุกอย่าง สำหรับอันมันโดแล้ว ลิเซลไม่ใช่แค่อาจารย์เท่านั้น แต่เป็นเหมือนแม่คนหนึ่ง สิ่งที่ลิเซลสอนเขามีทั้งวิธีปรุงยา การออกแบบกลไกที่ซับซ้อน และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเรียนรู้ที่จะหาสมดุลระหว่างคุณธรรมกับความเป็นมนุษย์ ทว่าผลงานวิจัยหนึ่งของลิเซลกลับไปขัดหูขัดตาขุนนางผู้มีอำนาจคนหนึ่งในเมืองไอเซลิน ขุนนางผู้นั้นนำทหารติดตามบุกรุกเข้าบ้านของลิเซล พวกมันปล้นชิงผลงานวิจัยของนาง พร้อมใส่ร้ายว่าลิเซลกำลังศึกษาศาสตร์ต้องห้าม สุดท้าย ลิเซลเสียชีวิตและถูกบันทึกไว้ว่าเป็นอุบัติเหตุโดยเจตนา ไม่มีผู้ใดถูกสอบสวนต่อไป ในวันนั้น อัดมันโดมีอายุเพียง สิบห้า ปีเท่านั้น หลังจากนั้นเขาก็รวบรวมสมุดบันทึกและงานวิจัยที่ยังไม่เสร็จของลิเซลไว้ทั้งหมด พร้อมสาบานว่าจะสานต่อเจตนารมณ์ของเธอให้สำเร็จ อันมันโดจนถึงตอนนี้ เขายังแบกรับอดีตอันหนักอึ้งและความรับผิดชอบอันเดียวดายอยู่เสมอ อาเลเรีย สิ่งที่คุณพูดมาก็ซาบซึ้งดีนะ แต่ผมขอบอกตรงๆว่ามันไม่เกี่ยวอะไรกับปัญหาที่ฉันกำลังเผชิญอยู่เลย ตอนนี้รู้ไหมว่าอันมันโดอยู่ที่ไหน คุณชายเรนทันไม่มีแม้แต่เศษเสี้ยวของความเห็นอกเห็นใจเลยหรือไงกัน ความเห็นอกเห็นใจเอามากินไม่ได้หรอกนะ และก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ด้วย ไม่ว่าเมื่อวานจะเจออะไรมา พอพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องกลับไปทำงานเหมือนเดิมอยู่ดี เขาน่าจะไปบ้านเก่าของลิเซลค่ะ ที่นั่นเป็นที่ที่เขาไปบ่อยที่สุด เพราะที่นั่นไม่เพียงแต่มีบันทึกการวิจัยของเธอ แถมยังมีเครื่องมือทดลองที่หลงเหลืออยู่ ก็แค่นั้น ถ้ารู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนแล้วก็ไปกันเถอะ อย่าเสียเวลาเลย ว่าแต่ว่าลิเซล วิจัยเรื่องอะไรไว้ คุณรู้ไหม เออ ฉันจำได้ลางๆนะ น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ ไอ้น้ำอะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรนะ เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะ พูดอีกทีสิ พูดอีกที พูดมันออกมา เออ ไอ้น้ำอะไรสักอย่าง ฉันจำชื่อแน่นอนไม่ได้ ทำไมเหรอ อาเลเรีย ถ้าสิ่งที่อยู่ในความทรงจำของคุณ กับสิ่งที่ฉันกำลังคิดอยู่ตรงกันแล้วก็ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปแบบการผลิต และการใช้ชีวิตของโลกทั้งใบนี้ไปโดยสิ้นเชิงเลยเนาะ เอ๊ะ ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันเคยได้ยินว่ามันเหมือนของเล่นอะไรแบบนั้นมากกว่านะ รีบพาฉันไปเดี๋ยวนี้เลย รู้แล้วรู้แล้ว อย่าดึงสิ เดินเองได้เฟย นั่นมันต้องเป็นเครื่องจักรไอน้ำแน่นอน ถ้าลิเซลเคยศึกษามันจริง นั่นแปลว่าเธออาจจะทิ้งแบบแปลนการออกแบบและบันทึกการทดลองเอาไว้ ในชีวิตก่อนสำหรับฉัน เครื่องจักรไอน้ำคือสิ่งที่เก่าเกินไป จนไม่ได้ศึกษาอย่างลึกซึ้งนัก รู้เพียงแค่ทฤษฎีพื้นฐานเกี่ยวกับประวัติศาสตร์คร่าวๆก็เท่านั้น แต่ในฐานะวิศวกรเครื่องกล ฉันมีความเข้าใจในโครงสร้างกลไก อย่างกับเป็นพรสวรรค์ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดแล้ว ถึงฉันจะอยากสร้างเครื่องจักรไอน้ำขึ้นมาใหม่ในโลกนี้ขึ้นมาโดยตลอด แต่ก็ยังขาดแบบแปลนหลักและแนวคิดสำคัญที่จะนำไปสู่การสร้างมันจริง แต่ถ้าฉันได้สมุดบันทึกของลิเซลมาไว้ในมือแล้วล่ะก็ ฉันก็จะสามารถหาทางออกจากงานวิจัยของเธอ และปลุกความยิ่งใหญ่ของเครื่องจักรไอน้ำให้หวนคืนสู่โลกนี้ได้อีกครั้ง ยุคแห่งอุตสาหกรรมจะเริ่มต้นจากที่นี่ละ อันมันโด เจ้าอยู่ในนั้นไหม ข้าไม่มีวันยอมให้ไอ้หมอนั่นเห็นสิ่งที่อาจารย์ทิ้งไว้เด็ดขาด เจ้ามาที่นี่ทำไม ที่นี่นะไม่ต้อนรับพวกเจ้าหรอกนะ แล้วสมุดบันทึกของอาจารย์เจ้าล่ะ ข้าอยากดูว่าเธอทำวิจัยอะไรไว้บ้าง ไม่รู้ว่าเจ้ารู้เรื่องสมุดบันทึกมาจากไหน แต่ข้าขอเตือนว่าเลิกหวังซะเถอะ ข้าไม่มีวันยอมให้เจ้าจับต้องสมุดของอาจารย์เด็ดขาด อันมันโด เราไม่ได้มาปล้นหรือว่ามาแย่งอะไรทั้งนั้น คุณชายเรนแค่อยากดูว่าในบันทึกของคุณลิเซลมีอะไรที่อาจจะทำให้ชีวิตของคนในเมืองดีขึ้นได้บ้าง ใส่หัวไปซะ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกขุนนางสกปรกแบบพวกเจ้าจะมาเหยียบย่ำได้หรอก ไม่ได้การแล้ว ข้าจะไม่ยอมให้คนโง่นี่มาทำร้ายนายน้อยเด็ดขาด นี่ไม่ต้องถึงขนาดนั้น ไม่เป็นไรหรอก อันมันโด เจ้านี่มันโง่จริงๆ เจ้าไม่เข้าใจเลยว่าเครื่องจักรไอน้ำคืออะไร และยิ่งไม่เข้าใจถึงความหมายที่แท้จริงของมัน ว่าไงนะ เจ้าคิดว่าทำแบบนี้มันจะทำให้เจ้าสานต่อความตั้งใจของลิเซลได้อย่างนั้นหรอ เปล่าเลย เจ้านะกำลังทำลายงานวิจัยอันยิ่งใหญ่ของนาง เจ้าเป็นใคร เจ้ามีสิทธิ์อะไรมาเทศใส่ข้ากัน เจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่างานวิจัยของเธอคืออะไร งั้นก็มาเดิมพันกันไหมล่ะ